สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ 100 นะครับ Advanced Trading Robot CCI Indicator Strategy วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ Indicator CCI นะครับ หรือที่เรียกว่า Commodity Channel Index ซึ่งเป็น Indicator มาตรฐานนะครับ ที่มีใช้งานอยู่ใน MetaTrader Platform อยู่แล้วนะครับ CCI นะครับเป็น Indicator ประเภท Oscillator นะครับ ใช้งานคล้ายๆกับ RSI คล้ายๆกับ William Percent R นะครับ หลักการคล้ายๆกันนะครับ โดยตัว CCI เนี่ยนะครับจะมีระดับอยู่ 2 ระดับที่เราใช้เป็นตัวอ้างอิงนะครับ ในที่นี้เราใช้ระดับ 100 และลบ 100 นะครับ ถ้านะครับ indicator มีค่ายืนอยู่เหนือ 100 แสดงว่ามีการซื้อมากเกินไปนะครับ ที่เราเรียกว่า overbought นั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันถ้านะครับ indicator CCI เนี่ยนะครับอยู่ต่ำกว่าเลเวลลบ 100 นะครับ เราถือว่ามีการขายมากเกินไปหรือ oversold นั่นเองนะ ตัว CCI เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีนะครับเขาใช้ period อยู่ที่ 20 แต่ผมขอใช้ period เท่ากับ 14 นะครับ เพื่อเป็นการใช้ค่านะครับ period เดียวกันกับค่า default ของ MetaTrader 4 นะครับ หัวใจสำคัญในการใช้งาน EA ไม่ได้อยู่เพียงแค่จุดเข้า buy หรือจุดเข้า sell นะครับ แต่อยู่ที่การออกแบบระบบแก้ไม้นะครับว่านะครับเหมาะสมกับ indicator ที่ใช้ไหม กับคู่ค่าเงินที่ใช้ไหมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสร้าง EA ตัวนี้กันอย่างไรนะครับ เริ่มต้นที่ constant ก่อนนะ EA name เก็บชื่อของ EA นะครับ lot เท่ากับ 0.01 เราใช้ lot 0.01 เพราะว่าเราจะใช้ทุนประมาณ 1,000 USD นะ CCI period 14 นะครับ CCI value 1 คือ 100 CCI value 2 คือลบ 100 นะครับ ค่าทั้ง 3 ค่านี้นะครับ 14 100 ลบ 100 เนี่ย เป็นค่า default หรือค่ามาตรฐานของ MetaTrader 4 เลยนะ เราจะใช้ค่านี้เลยนะครับ Signal start at เท่ากับ 5 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคอยนับสัญญาณนะครับ ว่าเราจะเอาที่ 5 นะครับ ถ้ามีสัญญาณครบ 5 เราถึงจะเริ่มเปิดไม้ buy หรือเริ่มเปิดไม้ sell นั่นเองนะครับ Grid distance เท่ากับ 30 lot plus เท่ากับ 0.01 นะครับ close bid เท่ากับ 8 นะครับ ถ้าตั้งค่าแล้วอย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะ ส่วน variable นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5 ตัว signal B signal S ก็คือสัญญาณ buy สัญญาณ sell นั่นเองนะครับ grid distance คูณ 2 lot B lot S นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ ค่าเริ่มต้นคือ 0 นะ กดอัปเดตทุกครั้งนะครับที่มีการตั้งค่า constant และ variable นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะแบ่ง area ออกเป็นหมวดหมวดจะได้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนะ เรามาดู area ที่ 1 ก่อนนะครับ เป็นการเช็คสัญญาณ buy เช็คสัญญาณ sell นะ มาดูฝั่งการเช็คสัญญาณ buy ก่อนนะครับ เราเอา condition มานะครับ ฝั่งซ้ายเราเลือก indicator CCI เห็นไหมครับ เราใส่ค่า default ลงไปเลยนะครับ CCI period ก็คือ 14 นะครับ เราจะพิจารณาที่ candle ID 1 นะครับ เราก็ใส่ candle ID 1 เป็นแท่งเทียนก่อนหน้านะ มีค่าน้อยกว่านะครับ indicator นะครับ มีค่าน้อยกว่าลบ100ไหมนะครับลบ100ไหมก็คือต่ำกว่าลบ100 หรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าลบ100เนี่ย แสดงว่ามันมีการอะไรครับ ขายมากเกินไปใช่ไหมครับ oversold ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเข้า buy นั่นเองนะ แต่ถ้านะครับอ่ะเราจะเช็คสัญญาณก่อนนะ ถ้ามันมีระดับอยู่ต่ำกว่าลบ100 1 แท่งเทียนนะครับ เอา once per bar ไปกรองนะครับ เอา once per bar ไปกรองผ่านเป็น 1 แท่งเทียน เราจะเช็คสัญญาณนะครับ เอา formula มานะครับ signal B บวก 1 เท่ากับ signal B เราตั้งสมการอย่างนี้นะครับ ถ้ามี 1 แท่งเทียนนะครับ ที่ขณะนั้น indicator นะครับ ชี้ว่าอยู่ต่ำกว่าเลเวลลบ100 Signal B ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เมื่อ Signal B เริ่มนับใช่ไหมครับ เราก็จะทำการ modify variable signal sell นะครับ signal S เท่ากับ 0 นั่นเองนะ และแน่นอนครับแท่งเทียนต่อไปนะครับ ถ้า indicator ยังชี้อยู่ว่ามันอยู่ต่ำกว่าลบ 100 signal B ก็จะกลายเป็น 2 ใช่ไหมครับ แท่งเทียนต่อไปนะครับ ถ้าอะไรครับ indicator ยังชี้อยู่ว่าต่ำกว่าลบ 100 ก็นับ 3 นะครับ ถ้ามันผ่านไป 5 แท่งเทียนแล้วนะครับ indicator ยังชี้อยู่นะครับว่ามันต่ำกว่าลบ 100 เราจะเอาจุดนั้นแหละครับ เป็นจุด trigger ในการเข้า buy นั่นเองอ่ะต่อมาดูการนับสัญญาณ sell นะครับ เริ่มต้นเอา condition มานะครับ indicator CCI นะครับ พิจารณาที่ candle ID 1 เนี่ยอยู่เหนือนะครับ CCI value 1 ก็คือระดับ 100 ไหมนะครับ ถ้ายืนอยู่เหนือระดับ 100 ผ่านไป 1 แท่งเทียน เราเอา once per bar มากรองนะครับ ผ่านเป็น 1 แท่งเทียน เราจะทำการนับสัญญาณ sell ก็คือ signal S นะครับ บวก 1 เท่ากับ signal S ใช่ไหมครับ ถ้า 1 แท่งเทียนนะครับ signal S ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ 2 แท่งเทียน signal S ก็จะมีค่าเท่ากับ 2 3 แท่งเทียนต่อเนื่อง signal S ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 นะครับ modify variable เราจะ reset signal B เท่ากับ 0 ทันทีที่มีการเริ่มนับ signal S นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเพิ่มเงื่อนไขการ reset นะครับ signal เข้าไปอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็คืออะไรครับ เอา condition มานะครับ ถ้านะครับ indicator CCI นะครับ CCI period 14 ณ candle ID 1 เนี่ยนะครับ มีการตัดลงนะครับ ตัดลงนะ ตัดลงเส้นอะไรครับ level CCI value 2 ก็คือลบ 100 นะ ถ้ามันตัดลงลบ 100 เนี่ย ตัดลงปุ๊บ reset ค่าทันทีนะครับ signal B เท่ากับ 0 นะครับ signal S เท่ากับ 0 เห็นไหมครับ เราเอา modify variable มา reset ค่านะครับ signal B และ signal S เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามันมีการตัดขึ้นนะ indicator CCI นะครับ พิจารณาที่ candle ID 1 นะครับ มีการตัดขึ้น level 100 นะครับ ตัดขึ้น level 100 ปุ๊บ เราก็จะ reset ค่า signal B และ signal S นะครับ ให้มีค่าเท่ากับ 0 เช่นเดียวกันนะครับ นั่นย่อมถ้ามันมีการตัดลงปุ๊บ ก็จะ reset ค่า มีการตัดขึ้นปุ๊บ ก็จะ reset ค่า และจะเริ่มนับค่าเมื่อมันอยู่เหนือนะครับ หรืออยู่ต่ำกว่าเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ เราจะเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell ไม้แรกนะ มาดูวิธีการตั้งค่านะครับ เริ่มต้นเราใช้ block no trade นะครับ filter by type either buy or sell ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้เลย เราเลยเรียกว่าเป็นการเปิดไม้แรกใช่ไหมครับ เราจะมาเช็คสัญญาณ buy ก่อนนะครับ เราจะมาดูว่าเราจะเปิดไม้ buy ตอนไหนนะ การเช็คสัญญาณ buy เอา block condition มานะครับ ว่าตอนนี้ signal B ที่เรานับมาเนี่ยนะครับ ที่เรานับมาก่อนหน้าเนี่ย มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะครับ ค่าคงที่ 5 หรือยัง ค่าคงที่ตัวนี้เราตั้งชื่อว่า signal start at 5 นั่นเองนะครับ ก็คือถ้ามันมีค่ามากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 แล้วนะครับ เราก็จะมาเช็คดูซิว่านะครับ ไอตัว CCI นะครับ indicator CCI เนี่ยมันมีการตัดนะครับ ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นหรือยังนะ ตัดขึ้นตัว CCI value 2 หรือยัง ตัดขึ้นเส้นลบ 100 หรือยังนั่นเองนะครับ นั่นย่อมหมายความว่าเป็นการเขาอะไรครับ เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปนั่นเอง นอกจากว่าอะไรครับ จะนับสัญญาณว่ามันครบ 5 แล้วนะครับ เรายังไม่เข้านะครับ เราจะรอให้นะครับ indicator มันตัดขึ้นก่อนนะครับ เราย้อนกลับไปคิดถึงตอนเราใช้ RSI จำได้ไหม ถ้าราคานะครับ indicator มันชี้เนี่ยต่ำกว่า 30 นะ ต่ำกว่า 30 เนี่ยเราก็ยังไม่เข้า buy ถูกไหม เราจะรอให้ indicator มันตัดเส้น 30 ก่อนใช่ไหมครับ เราถึงจะเข้า buy เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในการลงทุนนั่นเองนะ หลักการเดียวกันเลยครับที่เรามาเช็คสัญญาณ CCI ฝั่ง buy เนี่ยรอมันตัดขึ้นนะครับ เส้นลบ 100 ก่อนเพื่ออะไร หลักการเดียวกันเลยนะครับ และเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงใช่ไหมครับ Signal buy นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 5 และมีการตัดขึ้นของอะไรครับ level ลบ 100 เราก็จะทำการเปิดไม้ buy นะครับ ไม้แรกนะครับ เท่ากับ 0.01 lot no stop loss no take profit นั่นเอง อย่าลืมนะครับ ไม้แรกเอา once per bar มากรองด้วยนะ เพื่อป้องกันการออกไม้ที่เป็น error ก็คือ double นะครับ เปิด 2 ไม้ในตำแหน่งเดียวกันนั่นเองนะครับ หลังจากเปิดไม้แรกแล้วเรานำ modify variable มาเก็บขนาดของ lot size นะครับไว้ในตัวแปร lot b นะครับ ตอนนี้เราเก็บขนาดของ lot buy ไว้ในตัวแปร lot b ใช่ไหม การเปิดไม้ buy ไม้แรกคือ 0.01 ล็อตเก็บไว้ในตัวแปร lot B นะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกันนะ เอา condition มานะครับ เช็คว่าตอนนี้นะครับ signal S สัญญาณนะครับ สัญญาณ sell เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 5 หรือยังนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ indicator CCI นะ พิจารณาที่ candle ID 1เนี่ยมันมีการตัดลงนะครับ level 100 หรือยัง level 100 ก็คือ CCI value 1 ใช่ไหมครับ ถ้ามันตัดลงนะครับ และจำนวนสัญญาณ sell เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ 5 เราก็จะทำการเปิดไม้ sell เลยนะครับ ขนาด 0.01 ล็อต no stop loss no take profit เอา once per bar มากรองด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา modify variable มาเก็บขนาดของ lot size ไม้ sell ไม้แรกไว้ในตัวแปร lot s นั่นเองนะ เปิดไม้ buy แล้วราคาวิ่งขึ้นไป เปิดไม้ sell แล้วราคาวิ่งลงได้กำไรเราก็ปล่อยมันวิ่งไปเรื่อยๆนะแต่ต่อมามาดูนะครับ ไม้ต่อไปจะเกิดขึ้นนะ แบบไหนนะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy ไม้แรกนะครับ if trade buy นะ ถ้ามีการเปิดไม้ buy เราจะเอา for each trade นะครับ ส่งข้อมูลการเปิดไม้ buy ก่อนหน้านะครับ for each trade filter by type เราเลือก buy เพราะเราจะพิจารณาเฉพาะฝั่ง buy อย่างเดียว loop direction เรียง newest to oldest not more than n trade เท่ากับ 1 เห็นไหมครับ ส่งไปแค่ข้อมูลเดียวคือข้อมูล newest ก็ข้อมูลล่าสุด เพื่อไปเช็คทิศทางของราคานะครับ เช็คยังไงนะ เราเอา block condition มารับข้อมูลนะครับ เปรียบเทียบนะครับ candle close candle ID 0 คือราคาปัจจุบัน ราคาปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่านะครับ in loop open price ก็คือข้อมูลที่ส่งมาจาก for each trade ไหมนะครับ ราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้าราคาปัจจุบันมันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า เราจะทำอย่างไรนะ มี output ให้เลือก 2 ตัว output สีส้มคือราคามันต่ำกว่าราคาเปิดไม้ buy ก่อนหน้า เราก็จะมาแก้ไม้ใช่ไหมครับ แก้ไม้อย่างแรกเราจะสร้างระยะ grid ขึ้นมาก่อน โดยการใช้บล็อก formula และ no trade nearby formula เราสร้างตัวแปร grid distance คูณ 2 มีขนาดเป็น 2 เท่าของ grid distance ตัวอย่างนี้ grid distance เราคือ 30 ถูกไหมครับ เราเอาค่า grid distance คูณ 2 ที่มีค่าเท่ากับ 60 เนี่ยไปใส่ใน no trade nearby block นะครับ filter by type เราพิจารณาฝั่ง buy เราก็เลือก buy นะครับ grid distance คูณ 2 ใส่ในช่อง range of นะครับ range position เป็น around the price เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็สามารถสร้างระยะ grid ขนาด 30 pip ฝั่ง buy ขึ้นมาได้ละ แต่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไม้นะครับ เราก็จะมาเปิดไม้ buy เมื่ออะไรครับ มีการกลับตัว การกลับตัวฝั่ง buy เนี่ยผมจะตรวจเช็คการเกิด engulfing ที่เรียกว่า bullish engulfing นะครับ เอา bear candle นะครับมาเช็คแท่งเทียน ID 2 ว่าเป็นแท่งเทียนขาลงไหม เอา bull candle มาเช็คแท่งเทียน ID 1 ว่าเป็นแท่งเทียนขาขึ้นไหมนะครับ และเราเอา condition มาตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันนะครับ candle close candle ID 0เนี่ยมันปรับตัวนะครับขึ้นไปยืนอยู่เหนือราคาเปิดของแท่งเทียน ID 2 หรือยังนะครับ ถ้ามันกลับตัวขึ้นไปนะครับ ยืนอยู่เหนือราคาเปิดของแท่งเทียน ID 2 ได้ แสดงว่ามันเกิด engulfing ที่เรียกว่า bullish engulfing นั่นเองนะ ต่อมานะครับ เมื่อมันเกิดสัญญาณการกลับตัวและระยะ grid มันเกิน 30 pip ใช่ไหมครับ เราก็จะทำการเปิดไม้แก้นะครับ ด้วยขนาด lot B นะ ขนาด lot B เนี่ยเราจะเพิ่ม lot size ไหมนะครับ เพิ่มหรือไม่เพิ่มนะครับ ต้องมาพิจารณาตัว formula ตัวนี้ ในที่นี้นะครับผมเอา lot B บวก lot plus เก็บไว้ในตัวแปร lot B นะครับ lot plus เนี่ยค่า default คือ 0.01 นะครับ ถ้าผมไม่เปลี่ยนนะ ขนาดของ lot B ก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆ ครั้งด้วยขนาด 0.01 ล็อตนั่นเองนะครับ เอา once per bar มากรองด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีที่นะครับ เมื่อเปิดไม้ buy ไม้แรกไปแล้วนะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ต่ำกว่านะครับ มันอาจจะสูงขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ต่อเป็นการสร้างกำไรในโหมดที่เรียกว่าอะไรครับ follow trend นะครับ หรือ snowball นั่นเองนะครับ ก็หลักการเดียวกันนะครับ ทุกๆ ระยะ grid 30 pip นะครับ เราเอา formula และ no trade nearby นะ formula สร้าง grid distance คูณ 2 เอาไปใส่ใน no trade nearby นะครับ เราก็จะได้ระยะ grid ขนาด 30 pip ขึ้นมานะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไม้ buy เลยครับ แต่การเปิดไม้ buy ในฝั่ง follow trend หรือ snowball เนี่ย เราจะเปิดขนาด 0.01 ล็อตเท่านั้นที่เป็น fix volume นะครับเอา once per bar ไปกรองด้วยก็จะดีนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าการเปิดไม้แรกเป็นไม้ sell นะครับ if trade sell ก็จะทำงานใช่ไหมครับ filter by type เราเลือก sell for each trade พิจารณาฝั่ง sell นะครับ filter by type เลือก sell ส่งข้อมูล 1 ข้อมูลที่เป็นข้อมูลใหม่สุดไปให้ condition condition ตรวจเช็คว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันสูงกว่าราคาเปิดไม้ sell ก่อนหน้าไหมนะครับ ถ้ามันสูงกว่าแสดงว่าขาดทุนถูกไหมครับ ขาดทุน output สีส้มก็จะทำงานก็ทำการแก้ไม้ แต่ถ้ามันไม่มากกว่าก็จะคือน้อยกว่าใช่ไหมครับ เราก็จะกินกำไรนะครับ โดยการสร้างเปิดไม้ sell ต่อไปทุกๆ ระยะ grid 30 pip นะครับ สร้างระยะ grid ก็เอา formula สร้าง grid distance คูณ 2 เอา no trade nearby นะครับ ฝั่ง sell filter by type เลือก sell grid distance คูณ 2 ใส่ในช่อง range of นะครับ แค่นี้คุณก็ได้ระยะ grid 30 pip ละตามตัวอย่างนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเราจะแก้ไม้ฝั่ง sell เราก็ต้องสร้างอะไรครับ รอจังหวะที่มันเป็น engulfing ที่เป็น bearish engulfing ใช่ไหมครับ Bearish engulfing เราก็เอาบล็อก bull candle นะครับมาเช็คว่าแท่งเทียน ID 2 เป็นแท่งเทียนขาขึ้นไหม bear candle มาเช็คว่าแท่งเทียน ID 1 เป็นแท่งเทียนขาลงไหมนะครับ เสร็จแล้วเอา condition มาเช็คราคานะครับว่าราคาปัจจุบัน candle close candle ID 1เนี่ยมันต่ำกว่าราคาเปิดของแท่งเทียน ID 2 ไหมนะครับ ผู้เรียนลองค่อยๆคคิดแล้วก็ลองเขียนภาพตามนะครับ ถ้านะครับราคาปัจจุบันมันต่ำกว่าราคาเปิดของ ID 2 แสดงว่ามันเกิดการกลืนกินฝั่งขาลงใช่ไหมครับ เราก็จะเปิดไม้ sell นะครับด้วยขนาด lot S ซึ่ง lot S เนี่ยมันจะมีการปรับค่านะครับตาม formula ใช่ไหมครับ formula นะครับเราเอา lot S บวก lot plus เก็บไว้ในตัวแปร lot S ทุกๆ ครั้งที่มีการเปิดไม้ sell ในฝั่งแก้ไม้ ขนาดของ lot size จะเพิ่มขึ้น 0.01 ล็อตตามค่าของ lot plus นั่นเองนะครับ และถ้านะครับราคาปัจจุบันนะครับมันต่ำกว่านะครับ หลังจากเปิดไม้ sell และราคามันวิ่งลง เราก็จะเปิดไม้ทุกๆระยะ 30 pip นะครับ เห็นไหมครับเราสร้าง grid distance ขึ้นมาถูกไหมครับ และเราก็จะเปิดไม้ sell แบบไหนครับ fix volume นะครับ 0.1 0.01 ล็อตนั่นเองนะครับ และเรามาดูเราจะปิดออเดอร์ตอนไหนนะ เราเอาบล็อก if trade มานะครับ ถ้ามีการเปิดไม้ buy เปิดไม้ sell นะครับ filter by type either buy or sell เอาบล็อก check profit unrealized มานะครับ เช็คกำไรทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับกำไรเราขอเช็คในรูปแบบของ pip as position ถ้าเรามีไม้เยอะเราก็ขอกินกำไรเยอะหน่อย ถ้าเรามีไม้น้อยเราก็กินกำไรน้อยลงนะครับ ถ้า pip as position นี่มันมีค่ามากกว่า close pip ก็คือ 8 pip นะครับ เราก็จะทำการปิดออเดอร์โดยการใช้บล็อก close trade นะครับ ปิดทั้งฝั่ง buy และทาง sell เลยนั่นเองนะครับ และอย่าลืมนะครับ หลังจากทำการปิดออเดอร์นะ เรามีตัวแปรอยู่ใช่ไหมครับ เราก็อย่าลืมรีเซ็ตค่าตัวแปรเหล่านั้นนะครับ โดยการใช้ modify variable reset ค่า lot b lot s signal b signal s ให้กลับเป็นค่า0นั่นเองนะครับ และเราจะเอาค่าเหล่านี้ไปขึ้นไปแสดงบนชาร์ต เราก็ใช้บล็อก comment เห็นไหมครับ EA name มุมบนขวามือ balance equity นะครับ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง show signal buy show signal sell จากตัวแปร signal B และ signal S ตามลำดับนะครับ ในหน้า on init เราก็จะ modify chart นะครับ chart เราอยากจะได้เป็น candlestick ไม่มี grid ก็โชว์ grid เป็น no โชว์ period separator เป็น no เราตั้งค่าได้ตามความชอบของเราเลยนะครับ สีของแท่งเทียน แท่งเทียนขาขึ้น bull candle เลือกเป็นสีเขียว แท่งเทียนขาลง bear candle เลือกเป็นสีแดง ถ้าชอบตามผมก็ตั้งตามผมได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว export ไฟล์ออกไป เดี๋ยวเรามา back test ทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ backtest กันนะครับ EX100 Advanced Trading Robot นะครับ CCI Indicator Strategy นะ เรามาทดสอบกับ EUR USD นะครับ เดี๋ยวหลังจากทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ผู้เรียนได้ EA ไปนะครับทำความรู้ทำความเข้าใจกับมันแล้วเนี่ย สามารถปรับไปใช้กับทองคำได้ด้วยนะครับ ปรับไปใช้กับคู่ค่าเงินอื่นได้ด้วยนะ สามารถทำไปเป็นระบบ Scalping ทองคำได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผู้เรียนลองไปใช้ดูนะ เราทดสอบโดยการใช้โมเดล Every Tick นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ Visual Mode ดูการทำงานก่อนนะครับ มาดูการตั้งตัว Expert Property นะครับ Lot Size เนี่ยเราให้เริ่มต้นที่ 0.01 CCI Period คือ 14 นะครับ CCI Value 1 คือ 100 CCI Value 2 คือลบ 100 นี่คือค่ามาตรฐานเลยนะครับ Signal Start ก็คือ 5 นะครับ Grid Distance คือ 30 Lot Plus คือ 0.01 Close Pip ก็คือกำไรแบบ Pip as Position เนี่ยเราเอาที่ 8 Pip นะครับ Initial Deposit ก็คือ 1,000 USD นะครับ เราเริ่มต้นการทดสอบกันนะ เดี๋ยวผมจะเอา Indicator CCI นะครับ Commodity Channel Index ใส่ลงไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่า Period คือ 14 นะครับ Level เราพิจารณาอยู่ 2 Level คือลบ 100 แล้วก็ 100 นะครับตัวลบ 100 เนี่ยเราอาจจะใส่ไปด้วยนะครับว่าเป็น Oversold นะครับ ส่วน 100 เราอาจจะใส่เป็น Overbought นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันนะครับ สังเกตไหมครับ EA name มุมบนขวามือ Balance Equity ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ Signal Buy ตอนนี้มีค่าเท่ากับ 2 แล้วนะครับเท่ากับ 5 แล้วนะครับ ตอนนี้เท่ากับ 5 เท่ากับ 7 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีการเปิดอะไรครับ สัญญาณนะครับ เปิด buy ใช่ไหมครับ เปิดไม้ buy เกิดขึ้นนะครับ เมื่ออะไรครับ มีการตัดขึ้นของอะไรครับ เส้นลบ 100 เห็นไหมครับ oversold นะ มันมีการตัดขึ้นปุ๊บ มันก็จะมีการเปิดไม้ buy เลยนะครับ และ Signal จะต้องมีค่า มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ เห็นไหมครับ เราก็จะปิดออเดอร์นี่ครับ เปิดเพียงแค่ไม้เดียวก็ปิดออเดอร์ได้นะครับ ที่ 8 อะไรครับ ที่ 8 pip ใช่ไหมครับ ก็ได้กำไรมา 0.8 US ดอลลาร์นะ เดี๋ยวเราดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานมันจะค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าตัว Indicator CCI เนี่ย มันจะเป็น Oscillator ที่ไวไวกว่า RSI นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อ Signal มันไม่ถึง 5 มันก็ไม่มีการเปิดไม้นะครับ มันก็จะนับ Signal ไปนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ Signal เกือบจะถึง 5 แต่ไม่ถึงนะครับ ก็ไม่มีการเปิดไม้เช่นเดียวกัน แสดงว่าการทำงานถูกต้องใช่ไหมครับ สังเกตตอนนี้ Signal นะครับ sell มันมากกว่า 5 นะครับ เมื่อกี้เพื่อนดูทันไหม เดี๋ยวลองเอา EA ไปแล้วลองไป backtest ดูนะครับ แล้วมีการตัดลงเห็นไหมครับ Signal มันนับได้ 6 นะครับ ตอนตัดลงนะครับ ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ มันก็จะเปิดไม้ sell นะครับ พอเปิดไม้ sell ปุ๊บ มันก็จะเช็คราคาละว่าราคามันมากกว่า หรือราคามันน้อยกว่าการเปิดไม้ sell ก่อนหน้า ถ้าน้อยกว่าก็ follow trade ถ้ามากกว่าก็แก้ไม้เห็นไหมครับ นี่คือกลยุทธ์ของเรานั่นเองนะครับ และมันก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูผลการ backtest กันเลยดีกว่านะครับ ผลจากการทดสอบนะครับ ตัวอย่างที่ 100 Advanced Trading Robot CCI Indicator Strategy นะครับ กับคู่ค่าเงิน EUR USD Time Frame 1 ชั่วโมง โมเดล Everything นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่มีความแม่นยำมากที่สุดนะครับในการทดสอบ สังเกตนะครับ ผมทดสอบที่ระยะเวลา 5 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับ 5 ปีกับอีก 6 เดือนนะครับ ส่วนข้อมูลในคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ก็คือตัวเลขด้านหน้าเนี่ยครับ ข้อมูลการ backtest นะครับ มีตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ปี 2019 นะครับ ถึงวันที่ 6 เดือน 6 ปี 2024 ถึงผมจะตั้งค่าไปว่าถึงสิ้นเดือน 6 แต่ผลการทดสอบจริงๆ จะออกมาได้แค่วันที่ 6 เดือน 6 ปี 2024 เท่านั้นนะครับ ต้องอ้างอิงกับข้อมูลใน PC เราด้วยนะครับ ส่วนการตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ผู้เรียนได้ EA ไปลองไปทดสอบ backtest ดูนะครับ มาดูนะครับเปอร์เซ็นต์ DD นะครับ Maximal DD อยู่ที่ 35.24 Relative DD อยู่ที่ 35.24 เมื่อ Maximal กับ Relative เนี่ยมันใกล้เคียงกัน หรือมันเท่ากันแสดงว่า EA มีเสถียรภาพนะครับ และเปอร์เซ็นต์ DD ไม่สูงนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำการ Optimize เลยนะครับ เขียน EA เสร็จปุ๊บผม Backtest เลยนะครับ ดังนั้นถ้าผู้เรียนไป Optimize เนี่ยแน่นอนค่าที่ได้ต้องดีกว่านี้ 100% นะครับ มาดูกำไรนะครับ ระยะเวลา 5 ปี 6 เดือนได้กำไร 181% นะครับ ก็ไม่น้อยนะครับ ถือว่าเป็น EA ที่เหมาะกับการนำไปใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ผู้เรียนนะครับที่เรียนมาถึงจุดนี้แล้วมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยส่งคำถามมาสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ และถ้าใครต้องการจะลงเรียนคอร์ส EA ออนไลน์นะครับกับผมก็มี 2 ช่องทางให้ท่านเลือกนะ ไม่ว่าท่านจะไปสมัครสมาชิกตามลิงก์ที่ผมให้นะครับ หรือจะสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกช่อง YouTube ก็ได้นะครับ มีความง่ายมีความสะดวกต่างกันนะครับ เอาตามที่ผู้ที่สนใจจะลงเรียนเนี่ยสะดวกเลยนะครับ และเมื่อสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อย ก็ส่งผลการสมัครมาให้ผมทราบใน Line Official Account หรือใน Instagram ใน WhatsApp นะครับเอาตามสะดวกเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ